อ่าเป็นเด็กน้อยนะให้ฮัดอุ้มอุ้มก้าก่อน แล้วก็ขอใบก้าก่อนจังซี่นะลูกหลานเข้าใจบ่แต่แต่แต่โบราณเนาะ มันเจ็ดสิบขึ้นเดี๋ยวมันสิพอแปดสิบมันอุบางนี่พี่น้องเนาะ อ่าก็มีโอกาส ได้ยังมีโอกาสที่ได้มาเว้ากับลูกกับหลานกับพี่กับน้องอยู่เนาะ ในเรื่องดำนา นี่ก็คือสิบ่ถนัดดอกแม่นบ่ล่ะแม่นบ่
<laughs>
การดำ
จากออกอีก
เออ กางเอาอีก
เออเอาพอดีเลยเนี่ย ว่างปั๊บ นี่ ขาบ่หอนี่ปั๊บแล้วโผขาอีก โผขาอีก เข้าใจบ่ตามจังหวะเอาลองเบิ่งที่นี่เอา
<laughs> เฮ็ดเป็นอยู่
เออ อย่าเฮ็ดจังซั่นจี้ นี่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 มือตัวนี้นี่
มือหนึ่งซอย ซอยดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะจับ มือตัวนี้มีประโยชน์จับไปจับจับแล้วก็ใบก้านี่จับวางในในเอามาอีกมือมาอีกเออใบก้าออกมาได้สามสี่เข้าใจบ่เอามาที่เอา อุ้มลง อย่าเงยเบิ่งจี้ เออ เออนั่นละ เออ เออ
เออ
พามากับท่านผู้อำนวยการสำนักบริการชุมชนนะครับ มาให้กำลังใจน้องๆนักศึกษาทุกคนรู้
มีน้ำตกเหวห้วยภูผากอกแกง มีน้ำกันหลายแห่งหนูหมอลำก็สิได้เป็นไก่เที่ยวอุบล เริ่มแรกต้นจากงานใหญ่ประเพณีประจำปีงานแห่เทียนเข้าพรรษาได้สากันนอดังจน เรามีน้ำกันหลายต้นแกะสลักงามสง่า ขบวนแห่เทียนมาแต่ละวัดละคุ้มเป็นนาเชิญสะออน แล้วก็วนไปผาแต้มเสาเฉลียงเบิงภาพวาดจากผู้ใดแต้มไว้ หลายปีได้กับบ่เลื่อน จากนั้นเคลื่อนไปเบิงน้ำตกกัน คือน้ำตกต่อยตะวัน
นี่นี่เท่านี้สวยสวยสวย
งดงามดังสายต่อย ไหลเป็นฝอยไหลเป็นเส้นไปเห็นแล้วงามนี้ ตาเว้นคำพอดี แล้วจังหยุดพักยัง วันนา จังค่อยไปวัน
แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วเนี่ย
ต้องการต้องการ
เออ เออ อันนั้นแล้วแล้วข้าวเดียวให้เดียว <laughs> จำไว้เด้อมุมไผไผสีดำงามบ่งามไผได้ห่วงได้เม็ดข้าวหลาย
ชื่อนาคนจะขวางไว้ดิ
<laughs>
ชื่อนาไว้ผู้ใดดำบังได
พูนเก่งมาก การตลาดมันน่างามมาสั่น มันดำง่ายนี่บ่ลูกอ๋อนี่นี่น้ำลายนี่น้ำลายเออตรงนู้นตรงนู้นนี่เอาการตลาดกับสาวบัญชีนะคะดำนาสวยมากเลย คนก็สวยดำนาก็สวยนะคะนี่นะอุ้ยดำสวยมากสาวบัญชีสาว จี เอ็ม นะคะการลงการตลาดเป็นจังไดลูกมันก็เลยสองแถว <laughs> นี่เรียนมาแล้วเมื่อกี้เรียนมาแล้วเมื่อกี้เราซ้อมมาแล้วนี่เอาจริง <laughs> เออนี่สวยเนี่ยนะไอ้เสื้อเหลืองบอกว่าไม่เคยไม่เคยดำใช่ไหมลูกนี่เอองามอยู่เด้อคนกับงาม มุดตามเก็บตก <laughs> มุดตามเก็บตก
เออเอา เอาออกติ๊กต็อกอยู่บ่นั่น
เออติ๊กต็อก <laughs> เออ
จะได้ขาดใจฟังประจบตะเสือ
<laughs>
ฟังวลินก่อนลูก
เออไปฟังวาลินก่อนเด้อจังกลับข้ามฟังมา
เราลูกว่าได้กินเขาวง่ายนะ
ขายดีคักบานนี้
เปิดตั้งไปนะตั้งไปพี่หลาน ปิดร้านค่ะ
ปิดร้านใช่ไหมขายดี
ค่ะ ขายดี
พ่อหมอแม่
แมนค่ะแมน
อ่าดีโทจะมีไข่มดแดงร้านนี้
นี่แล้วบ่
อือหืออือหืออือหือ โอ้น่ากินจังเลยค่ะ แกงหน่อไม้ แม่นนี่ของแท้ค่ะนี่ กินข้าวอยู่ทงอยู่หน้านี่ดำหน้าแล้วขึ้นมากินข้าว แกงมีอหย่างแหน่ นู่นนะ ต้มไก่น่ากินมาก ต้มไก่ตำแจ่วทอดปลาดุก ลุย ลุยใครจะเอาข้าวเจ้าไปเอาเด้อลูก แกงหน่อไม้กระจายโนลูก ขยับ เอามาทั้งพี่เออ บ่ปากบ่ติงบ่ได้ยินเสียงไผ <laughs> ตรงกลางเหลือส้มตำบ่ปากบ่ติงเนาะบ่ได้ยินเสียงไผเลยแหมบ่ค่อยหิวดอก <laughs> แกงหน่อไม้เพิ่นแซ่บเด้อ อันต้มไก่คือบ่มีน้ำนั่นหม้องถ้วยนั่น มีแต่ตอน โอ้โฮ ต้มไก่บ้านเด้อ